ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง 2 ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีกันอีกรอบด้วยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball 2025 โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ สำหรับในส่วนคลิปนี้ครับคนจะทำการสอนรับของฟรีเพิ่มเติมนะครับทุกคนเกี่ยวกับการแจกฟรีเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับทุกคนก็มีการแจกฟรียังไงกันบ้าง รับฟรีตรงไหนกันบ้าง แล้วก็มีวิธีการอย่างไรกันบ้าง เรามาทำการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนเดิมทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับทุกคนก็เรามาเริ่มไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับ ว่ามันจะมีวิธีการอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าคลิปนี้นะครับทุกคนจะทำการพูดถึงอีเวนต์ของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับทุกคนที่มีการรับฟรีเพิ่มเติมในส่วนของอีเวนต์หรือว่าแคมเปญนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับทุกคนเข้ามาที่ทางฝั่งของ mission นะครับทุกคนนี่เลยนะครับแล้วก็กดมาที่อันแรกนะครับที่เป็นรูปภาพของลิโอเนลเมสซี่คนหรือว่า Skill Up นะครับ ก็คือมีทั้งหมด 10 challenge เลยด้วยกันนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเป็นเลเวล1เลเวล2นะทุกคนจนถึงเลเวล10 เลยทุกคนก็มีของรางวัลตามนี้เลยนะครับนี่ครับทุกคน ก็มาเริ่มกันที่อันแรกกันก่อนเลยกันนะครับเป็น Basic of Attacking ครับทุกคนหรือว่าเป็นการฝึก skill พื้นฐานของแนวรุกนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวทำให้ดูแบบคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับ มีคนเรื่องที่อันแรกก็กดข้ามไปก่อนเลยกันนะครับ มันบอกเป็นวิธีการนะครับ ก็คืออธิบายให้แล้วกันนะครับ อันนี้นะทุกคนเพียงแค่เรานะครับ เลี้ยงเข้าไปที่จุดสีฟ้าทุกคนหรือว่าเข้าไปที่ในกรอบเขตโทษนะครับ จากนั้นก็ยิงประตูให้เข้านะครับทุกคน นี่นะครับ เมื่อเรายิงเข้าก็ เนี่ยทุกคน ก็เรียบร้อยเลยนะครับสำหรับอันแรกนะครับทุกคนก็กดยืนยันไปเลยนะครับ และต่อมาก็คือ ทำฟรีเพิ่มเติมนะครับ รอบนี้ก็คือเป็นการเนี่ยทุกคน มีระบุมาอยู่นะครับ ก็คือให้เราทำการส่งให้เพื่อนนะครับผมแล้วก็ยิงประตูให้ได้นะครับ เนี่ยทุกคนเดี๋ยวทำแบบให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะครับ ตอนนี้นักเตะชื่อยาวมากๆครับทุกคนอันนี้ถือว่าไม่ผ่านนะครับ เพราะว่าเราส่งให้เพื่อนได้แต่ยังยิงไม่ได้นะครับ มาทุกคนเอาใหม่ครับ ก็คือเริ่มจากการเลี้ยงเข้าไปนะครับผมแล้วก็ส่งให้เพื่อนนะครับ ส่งซุปเพื่อนยิงก็เรียบร้อยเลยทุกคนตามนี้เลยนะครับ เป็นการส่งให้เพื่อนแล้วก็ยิงประตูให้เข้านะทุกคนก็รับฟรีทันทีนะครับสำหรับแคมเปญแรกนะครับทุกคนหรือว่า challenge ที่1นะครับ ต่อมา challenge ที่2ทุกคนเป็น Basic of Defending ครับทุกคนหรือว่าเป็น Basic พื้นฐานของแนวรับนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการแจกฟรีเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับ ก็วิธีการก็คือกดข้ามไปเลยทุกคน แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มีการระบุมานะครับ ก็คือให้เราดักบอลในกรอบตรงนี้ให้ได้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับ แค่นี้ครับทุกคนเสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับง่ายมากๆทุกคนเพียงแค่เข้าไปดักบอลนะครับทุกคนหรือว่าฝึกเกมรับนะครับอันนี้ก็คืออันที่2นะครับ ก็ให้เราทำการดักในกรอบเขตโทษตรงนี้ทุกคนนี่เลยนะครับ แค่นี้ทุกคนง่ายมากๆเลยนะครับเพียงแค่ทำตามที่มันแนะนำมานะครับก็รับฟรีทันทีเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับ ในสีเสื้อของทีมชาติอังกฤษครับทุกคนประมาณนี้เลยนะครับก็เสร็จแล้วที่เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็มีการแจกฟรีเพิ่มเติมก็คือเป็น ทั้งหมดนะครับทุกคน100 eFootball Coin ด้วยนะครับก็คือเป็น challenge ที่3 50 coin นะครับแล้วก็ challenge ที่10 อีก50 coin นะครับรวมทั้งสิ้นก็คือรับเพิ่มเติม100 coin เลยด้วยกันนะครับเนี่ยทุกคนมาทำการกดรับเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนกันก่อนเลยด้วยกันนะครับสำหรับ challenge ที่2นะครับทุกคนนี่เลยนะครับ เป็นเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนหมายเลข8นะครับผมสีเสื้อของทีมชาติอังกฤษนะครับ ประมาณนี้ทุกคนก็อย่าลืมไปกดรับกันด้วยเลยกันนะครับทุกคนเพื่อ มาใช้เทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนกันนะครับผมเล่น skill ง่ายมากๆนะครับ ประมาณนี้นะครับทุกคนบอกเลยว่าเป็นนักเตะที่เล่นได้หลายตำแหน่งเลยนะครับสำหรับเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเวอร์ชันนี้นะครับทุกคนได้ทั้งแบ็คขวานะครับทุกคนวิงแบ็คฝั่งขวาและก็กองกลางก็ได้ด้วยนะครับก็ประมาณนี้เราทำอัปเดตให้สั้นๆนะครับทุกคนก็ไปชมแนวทางการอัพค่าพลังกันเลยแล้วกันนะครับว่าอัพยังไงกันบ้างจะได้ค่าพลังที่สูงที่สุดและโหดที่สุดนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance, not the life I want to live.